ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามเพจครูจูเน่นะคะ จิตวิทยาการตลาดออนไลน์นะคะ เป็นผู้นำออนไลน์นะคะ ในวงการธุรกิจรถยนต์นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้มาแชร์นะคะ 13 เคล็ดลับเลยนะคะ ที่เป็นการเดินเกมการตลาดนะคะ เชิงรุกที่กำลังจะเริ่ม แต่จริงเริ่มมาแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่ปี 2024 ก็คืออีก 2-3 เดือนนี้เองนะคะ ต้องปรับกลยุทธ์ใหม่นะคะ และอีกต่อไปนะคะ อีกต่อไปเกมการตลาดเชิงรุกนะคะ ในวงการธุรกิจรถยนต์ และก็ต่อไปนะคะ ใครพร้อมแล้วกดขอคนละ1แชร์ก่อนแล้วใครคนละ1แชร์ก่อนกี่คนดูแล้วเอ่ย โห วันนี้มาแบบ แชร์ทริคแพงๆนะคะ ไอเดียแบบไม่ใช่ไอเดียด้วยเป็นเคล็ดลับนะคะ ที่ทำให้คุณเพิ่มกำไร 10 เท่าได้อย่างทันทีเลย ในวงการธุรกิจรถยนต์นะคะ ที่เปลี่ยนธุรกิจติดลบเป็นกำไรหลักล้านด้วยเครื่องมือออนไลน์เนาะ คือจริงๆจูนขายรถยุโรปมือ2อยู่แล้วนะคะ รับซื้อรับขายแล้วก็ฝากขายด้วยเนาะ คือจริงๆที่เอามาบอกมาสอนมาแชร์แบ่งปันเพื่อนๆที่พี่ๆอยู่ในวงการ เพราะว่าลูกศิษย์ทุกคนที่แบบเรียนไปแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในวงการส่วนใหญ่นะคะ เครียดแล้วก็ล้มเรื่องของการทำออนไลน์เนี่ยแหละ เพราะว่าเราทำ branding ตัวเองไม่เป็นนะคะ ในวงการธุรกิจรถยนต์เนาะ ปัญหาข้อผิดพลาดของเจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่ค่ะ ก็คือแบบทำแบรนด์การตลาดไม่เป็นค่ะ ไปมุ่งแต่แบบหารถเข้าค่ะ ไปทำหลังบ้าน ลืมวางเกมการตลาดค่ะ แบบเชิงรุกนะคะ ต้องเชิงรุกนะ ขอเน้นว่าเชิงรุกนะคะ โอ้โห เดี๋ยวขอเช็คภาพเช็คเสียงสักครู่นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย โอ้โห วันนี้มาแบบ โอ้โห ชิลๆนะวันเสาร์ดูไปนะคะ เที่ยวไปทานข้าวไปได้เป็นเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับในเบอร์1ของวงการการตลาดนะคะ ของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ของคนระดับโลกที่ใช้เกมนี้นะคะ ในต้องรีบปรับแล้วอ่ะ ถ้าเกิดไม่ยอมเริ่มตอนนี้นะคะ ยิ่งปี 2024 นะคะ กลยุทธ์ต้องเดินเกมรุกเท่านั้นนะคะ เดินเกมรุกนะคะ ไม่ต้องไปเครียดเรื่องภาระค่าใช้จ่ายด้วย หรือว่าคนเยอะนะคะ ให้ใช้เครื่องมือออนไลน์ให้เป็น leverage ให้เป็นนะคะ ให้เป็นเครื่องผลิตเงินเนาะ เมื่อวานครูจูเน่ทำคลิป มีคนมาลงแบบ3คน คนลงเร็วมากค่ะ 3คนขายดีมาก เพราะว่าด้วยลูกศิษย์แล้วก็คนที่ติดตามแฟนเพจทุกๆคนก็จะรู้ว่าเดี๋ยวมันราคามันจะขึ้นเรื่อยๆทุกเดือนอยู่แล้วเนาะ คือเมื่อวานลงไปมีคนลง3คนเป็นคอร์ส private consult coaching ค่ะ ราคา 79,900 จาก 15,900 อันนั้นแบบคนลงเยอะมาก เพราะว่าต้องการสอนแบบเจอตัวไปถึงที่บริษัทหรือว่าไปถึงที่โชว์รูมหรือเต็นท์ใช่ป่ะ แล้วก็จับมือทำ แล้วก็อยากให้แบบน้องๆในทีมงาน ในฝ่ายขายในการตลาดในบริษัทของเราได้เรียนด้วย คือคอร์สอันเนี้ย private consult coaching นะคะ เจอตัวครูจูเน่และทีมงาน 2 วันเต็มอันเนี้ยที่เป็นที่ขายดีมากๆเลย โอ้โห พร้อมหรือยังเอ่ย ขอคนละ1แชร์ เดี๋ยวครูจูเน่เช็คภาพเช็คเสียงสักครู่ เดี๋ยวขอเช็คไมค์กันพร้อมหรือยังเอ่ย 13 เคล็ดลับนะคะ เดินเกมรุกค่ะในธุรกิจรถยนต์ 2024 และอีกต่อไปนะคะ อีกต่อไปนะคะ โอ้โห คนมาดูเยอะมาก เดี๋ยวขอเช็คคนละ1แชร์ก่อนเลย แชร์ไปด้วยกันนะคะ แชร์ไปด้วยกัน โอ้โห ภาพชัดอยู่นะคะ เน็ตแรงอยู่นะคะ อันนี้มา reset สัญญาณเน็ตใหม่ค่ะ Wi-Fi ที่บ้าน reset สัญญาณ Wi-Fi ใหม่ค่ะใครทำวงการธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจรถยนต์นะคะ รถยุโรปมือสองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์รถโชว์รูมรถ จริงๆรถเต็นท์รถทั่วไปใช้ได้เลยนะคะ เต็นท์รถญี่ปุ่นก็ใช้ได้ ถ้าคุณไม่อัพเกมนะคะ คุณก็จะต้องเหนื่อยแบบแบกรับภาระค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็จะมาเครียดปวดหัวด้วยค่ะ เพราะว่าครูจูเน่รับซื้อขายรถยุโรปมือสองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รับฝากขายกับลูกค้าด้วย ลูกค้าที่แบบอยากได้ราคาดี แล้วติดไฟแนนซ์ก็สามารถนำมาฝากขายได้ แต่ที่เอามาสอนมาช่วย เพราะว่าอยากช่วยทุกๆคนจริงๆ ในวงการธุรกิจรถยนต์ เพราะว่าเห็นหลายๆคนเครียดปวดหัวเรื่องภาระค่าใช้จ่าย แล้วคิดว่ามันขายยาก แล้วรถติดมือเยอะ แล้วดอกเบี้ยก็เดินด้วย แล้วก็คือมาช่วยให้ทุกๆคนแบบได้เดินแบบเกมรุกไปด้วยกันนะคะ ถ้าใครไม่ปรับตัวนะคะ มันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะเลื่อนไหลทุกเดือนเนอะ เราเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เรียนรู้ไปด้วยกัน โอ้โห แบ่งปันคีย์แพงๆเจ๋งๆ สวัสดีค่ะคุณ โพชลานะคะ คุณโพชลาสุทธิวงศ์นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ใครพร้อมแล้วขอคนละ1แชร์ เดี๋ยวจะเริ่มสอนแล้วนะคะ จะเริ่มสอนแล้วค่ะ เพราะว่าอยากมาช่วยทุกคนจริงๆ โดยเฉพาะวงการธุรกิจรถยนต์มือสองนะคะ หรือที่เรียกว่าเต็นท์รถนั่นแหละ แต่ว่าเราต้องรู้จักวางตำแหน่ง branding ตัวเองนะคะ ถ้าเราไปวางตำแหน่ง branding ตัวเองแบบผิดๆ โพสต์ขายรถดำๆมืดๆนะคะ ลูกค้าจะไม่ touch ใจเรานะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญในวงการธุรกิจรถนะคะ เพราะว่าของครูจูเน่อยู่วงการธุรกิจรถยนต์มาโดยเฉพาะรถยุโรปมือสองมา ลูกค้าของครูจูเน่คือเป็นบริษัทชั้นนำรถยุโรปมือสองชั้นนำระดับประเทศเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่ทำให้เราขายดีโดยที่แบบไม่ต้องตื้อไม่ต้องง้อนะคะ แล้วก็ทำให้ลูกค้า walk in ทั้งมาซื้อมาขายกับเราเลย คือหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็คือความน่าเชื่อถือนะคะ ความน่าเชื่อถือมาอันดับหนึ่ง เพราะว่ารถยุโรปมือสองเนอะอย่างที่รู้ๆกัน แค่คำว่าเต็นท์ลูกค้าก็ปิดประตูใจเราไปแล้วใช่ไหมคะ เราต้องวางตำแหน่ง branding ตัวเองใหม่นะคะ วางตำแหน่งตัวเองใหม่นะคะ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์การ branding โดยเฉพาะการสร้างตัวตนก็คือเกมเชิงรุกที่คุณต้องทำได้แล้วนะคะ อย่ามาบอกว่าแบบอย่าขายอย่างเดียวอ่ะ จะรอลูกค้า walk มามันหมดยุคนั้นไปนานแล้ว ซึ่งทุกคนรู้เนาะ ก็คือมาเปิดใจนะคะ เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำทันทีนะคะ ลงมือทำทันที โอ้โห คนมาดูเยอะมาก เราไปแบบชิลๆนะคะ ใครพร้อมหรือยังเอ่ย คนละ1แชร์นะคะ ขอคนละ1แชร์ก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ครบ10แชร์ จะยังไม่แจกคีย์แพงนะคะ อันนี้เป็นแบบคีย์ลัดเลยนะคะ คีย์ลัด บางคนทำธุรกิจมาแบบ 5 ปี 10 ปี ถ้าเรายังทำสิ่งเดิมๆ โพสต์ขายรูปรถแบบเดิมๆ ที่หน้าเต็นท์โชว์รูมเราแบบมืดๆ ใช้มือถือถ่ายมืดๆ โดยที่ไม่แต่งเลยนะคะ คือจริงๆแล้วเราก็ชอบเข้าใจว่า แพงหรือเปล่าคนเลยไม่ซื้อจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเรา branding ตัวเองผิดนะคะถ้าเกิดภาพคุณไม่หรูไม่ดูแพงจริงๆลูกค้าไม่ซื้ออยู่แล้วนะคะปิดประตูใจค่ะคือภาพสำคัญสุดนะคะข้อผิดพลาดใหญ่คือด้วยประสบการณ์ในวงการรถยนต์ของครูจูเน่กว่า9ปีสิ่งที่ทำให้ขายดีมากๆอันดับหนึ่งก็คือภาพรูปรถต้องสวยหรูนะคะฉากห้ามแบบ ห้ามโทรมอะฉากหลังของเบื้องหลังของรถนะคะห้ามโทรมถ้าเกิดที่เต็นท์หรือว่าที่โชว์รูมเรามันไม่สวยจริงๆต้องขับไปถ่ายข้างนอกหรือว่าไปถ่ายที่บ้านที่หรูจริงๆนะคะฉากหลังต้องสวยหรูดูแพงต้องลงทุนกับกล้องกับวิดีโอนะคะสำคัญอันนี้เป็นข้อผิดพลาดใหญ่ใครจะบอกว่ายังไม่อยากซื้อกล้อง 2-3 หมื่นนะคะ คุณกำไรหายไปหลายล้านนะแค่เปิดใจซื้อกล้องทำรูปภาพให้สวยให้แพงนะคะวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆต้องใช้กล้องนะคะต้องใช้แบบพรีเมียมถ้าคุณอยากขายของแพงโดยที่ไม่ต้องไปจ้างบริษัทข้างนอกไปจ้าง organize ค่ะคุณต้องลงทุนกับภาพกับวิดีโอแล้วก็จ้างอาจจะจ้างน้องคนนึงหรือว่าเด็กตากล้องคนนึงประจำโชว์รูมหรือว่าประจำเต็นท์ก็ได้นะคะโอ้โห ใครได้ดู ไลฟ์นี้โชคดีมากๆโชคดีมากๆพร้อมหรือยังเอ่ยค่ะพร้อมหรือยังเอ่ยเพราะว่าเห็นแบบเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็คนที่จูนคุยด้วยเนาะในวงการไม่ว่าจะเป็นนอกธุรกิจรถยนต์ก็เหมือนกันนะคะที่จูนรู้จักไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มาซื้อขายรถกับจูนส่วนใหญ่เขาก็จะเครียดเรื่องภาระค่าใช้จ่ายเพราะว่าเรื่องสต็อกเรื่องพนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำการตลาดแล้วก็เข้าใจว่าทำการตลาดมันยากคนส่วนใหญ่นะคะชอบคิดว่ายากก็เลยไม่เปิดใจทำเลยต้องไปจ้างคนอื่นนะคะถ้าเราจ้างคนอื่นพึ่งคนอื่นเราก็ต้องพึ่งตลอดไปนะคะแล้วมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันก็ได้ชั่วคราวอะระยะสั้นนะคะแต่ถ้าเราเปิดใจเรียนรู้นะคะลงทุนน้อยได้ระยะยาวแล้วก็วางตำแหน่ง branding ตัวเองคือที่ครูจูเน่สอนอะไม่ได้สอนแค่บอกว่าถ่ายภาพให้สวยแพงถ่ายวิดีโอให้สวยแพงแต่เราต้องคุยปรึกษากันก่อนว่า จุดเด่นของคุณธุรกิจของคุณมีจุดเด่นและแตกต่างอะไรนะคะที่ทำให้ลูกค้าทัชเชื่อใจแล้วก็มาซื้อกับเรานะคะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมือนกันนะคะ คือจุดเด่นแล้วก็จุดยืนของแบรนด์ของแต่ละสถานของแต่ละโชว์รูมของแต่ละเต็นท์ไม่เหมือนกันนะคะอย่าคิดว่าแบบการขายรถคือแค่ขายรถไม่ใช่นะคะข้อผิดพลาดใหญ่การขายรถมันเป็นสัญลักษณ์ความสำเร็จด้วยเป็นขายไลฟ์สไตล์ให้กับลูกค้าด้วยมันขายความปลอดภัยให้กับลูกค้าสิ่งสำคัญเนาะเดี๋ยวขอเน้นย้ำสิ่งสำคัญของในวงการธุรกิจรถนะคะโดยเฉพาะรถยุโรปมือสองสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความน่าเชื่อถือนะคะความน่าเชื่อถือก็คือไม่ว่าจะเป็นบริการหลังการขายการให้คำปรึกษาการคัดเลือกพนักงานที่โทรคุยกับลูกค้าอันนี้ก็สำคัญนะคะข้อผิดพลาดใหญ่เราคิดว่าจ้างใครก็ได้จ้างน้องคนนึงเฝ้าหน้าร้านก็ได้จ้างเด็กที่ไหนก็ได้ไม่ใช่นะคะ คนที่คุยกับลูกค้าทักษะการขายการเจรจาการโน้มน้าวเนี่ยสำคัญที่สุดสำคัญที่สุดนะคะโอ้โหเป็นไงบ้างเอ่ย คีแพงนะคะเก็ตไหมเอ่ยพร้อมกันหรือยังคะวันนี้มาแบบโอ้โหแบบไฟลุกตั้งแต่เริ่มไลฟ์เลยนะคะไฟลุกตั้งแต่เริ่มไลฟ์ขอคนละ1แชร์ก่อน กี่แชร์แล้วคะอันนี้ เดี๋ยวขอเช็คภาพเช็คเสียงทางโปรแกรมของ YouTube ด้วยนะคะ ทาง YouTube ด้วย วันนี้แบบมา แบ่งปัน เขาเรียกว่านำไปใช้ได้เลยอ่ะไม่ต้องแบบคิดนะคะ ถ้าเกิดในวงการรถนะคะ ใช้คีย์นี้ได้เลย เพราะว่าครูจูเน่อยู่วงการรถยุโรปมา 9 ปีนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะธุรกิจมือสองค่ะที่ครูจูเน่รู้จุดเด่นนะคะ ที่ทำให้ลูกค้าต่อคิวมาซื้อมาขายกับครูจูเน่แล้วก็ลูกค้าครูจูเน่ก็เป็นบริษัทรถยุโรปชั้นนำระดับประเทศนะคะ ใครได้ดูไลฟ์นี้โชคดีมาก เพราะว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่นะคะ ปัญหาของในวงการธุรกิจรถยนต์เนอะก็คือที่บอกเลยว่ามันไม่ใช่ว่าแค่แบบเรื่องขายรถนะคะ ขายรถใครๆก็ขายได้ใช่ไหมคะถ่ายรูปรถใครๆก็ถ่ายได้ ตัดต่อคลิปใครๆก็ตัดต่อได้ แต่ว่าการวางตำแหน่งตัวเองนะคะ การวาง branding นะคะ แบรนด์ของธุรกิจของเรานะคะ ต้องแตกต่างแล้วก็จดจำแล้วก็ต้องห้ามเหมือนคนอื่น คือคิดจะซื้อรถยุโรปมือสองหน้าเราต้องลอยมาก่อนนะคะ ถ้าใครทำเรื่องนี้ได้นะคะ ชนะนะคะทำเรื่องนี้ได้คือคุณชนะทุกเกมนะคะ เราต้องเดินเกมการตลาดเชิงรุกเนาะก็คือ 13 เคล็ดลับนะคะ ที่จะเอามาแบ่งปันวันนี้นะคะ แต่ถ้าแชร์ไม่ถึง 10 แชร์นะคะ อาจจะอยู่ที่ 4 เคล็ดลับ อาจจะไม่ถึง 13 เคล็ดลับนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ให้เริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวคุณจูเน่จะเขียน iPad นะคะ อันนี้รูปรถสำคัญมาก ใครๆที่ถ้าเกิด แฟนเพจหรือว่าลูกศิษย์หรือว่าแบบบางพี่ๆหลายๆคนที่อยู่ในวงการธุรกิจรถยุโรปมือสองที่ติดตามเพจครูจูเน่อยู่แล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าการทำรูปนะคะให้สวยแพงสำคัญมาก ถ่ายรูปแพงคันเดียวกัน ราคาเดียวกัน ไมล์เท่ากัน ยี่ห้อเดียวกัน โดยเฉพาะถ้าคุณขายรถยุโรปมือสอง ขายกลุ่มลูกค้าพรีเมียม high-end นะคะ ภาพคุณต้องสวยแพงนะคะสำคัญมาอันดับหนึ่งเลยนะคะสำคัญมาอันดับหนึ่งเลยโหเดี๋ยวให้ดูแบบตัวอย่างคือบางทีอ่ะรถหรูนะคะรถซุปเปอร์คาร์เอาไปถ่ายดำๆมืดๆใช้มือถือถ่ายได้ฉากหลังโทรมๆคนไม่ซื้อนะคะ คุณขายราคาแบบโอ้โหต่อให้ลดราคาต่ำที่สุดในท้องตลาดคนก็ไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่า จริงๆอันนี้เป็นข้อผิดพลาดใหญ่เลย เจ้าของธุรกิจคิดว่ายิ่งลดราคายิ่งขายดี แต่จริงๆแล้วเราคิดเอง ลูกค้าไม่ได้คิดแบบนั้น ยิ่งลดราคาลูกค้ายิ่งคิดว่าอ้าวประวัติไม่ดีหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรไม่แท้หรือเปล่า ไม่ได้ปรับสภาพมาหรือเปล่า ยิ่งน่ากลัวนะคะ ในวงการรถยุโรปมือสอง ยิ่งลดราคา ยิ่งน่ากลัวนะคะ หน้าที่เราทำ branding ตัวเองให้หรู ให้พรีเมียม ให้น่าเชื่อถือ ให้ลูกค้าเชื่อใจนะคะ ให้ลูกค้า trust แล้วก็เชื่อใจนะคะ อันนี้สำคัญมาก get หรือยังเอ่ย get หรือยังเนาะ ภาพชัดเสียงชัดอยู่นะคะ ก็คือปัญหาส่วนใหญ่คนเริ่มผิดเลยอ่ะ การวาง branding ตัวเองผิดเลยค่ะครูจูเน่ที่ทำไป private coaching private consult ให้ถึงที่เต็นท์หรือว่าที่โชว์รูมรถยุโรปมือสองนะคะ ก็คือไปแกะให้ใหม่หมดเลยนะคะ consult กับคุณก่อนเลยว่าแบบคุณขาดอะไรไป ต้องปรับเพจยังไง มันไม่ได้แค่ทำภาพสวยแพงวางเกมกลยุทธ์การเล่า story branding ของเรานะคะ การเล่าเรื่องอะไรเงี้ยแบบทำยังไงให้ จดจำอ่ะให้ลูกค้าในกลุ่มรถยุโรปจดจำที่มันเหนือกว่าคู่แข่ง สังเกต Apple นะคะเขาจะมี story เล่าว่าแบบโหวัสดุไทเทเนียมเบามากที่สุดตั้งแต่มีมาของโลกนี้อะไรเงี้ยการเล่าเรื่องเนี่ยสำคัญมากๆ อันนี้เป็น storytelling เพราะว่า story ชนะเหตุผลเสมอนะคะ story ชนะเหตุผลเสมอถ้าเกิดเราเก่งในการเล่าเรื่องนะคะ ไม่ได้เกี่ยวเลยว่าของคุณจะถูกหรือแพงนะคะ ถ้าคุณทำ branding ตัวเองเก่งนะคะทำ branding ตัวเองได้เจ๋งได้ดึงแบบจุดเด่นออกมานะคะ ขยายจุดเด่นของตัวเองให้ลูกค้ารู้จักนะคะ ลูกค้าเชื่อใจแล้วก็ลูกค้าไว้ใจให้ได้นะคะ คุณจะเดินเกมรุกแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะคะ แตกต่างแบบยั่งยืนนะคะ คือข้อผิดพลาดคือส่วนใหญ่ปัญหาในวงการธุรกิจเจ้าของธุรกิจรถยุโรปก็คือไม่ branding ตัวเองวางตำแหน่งตัวเองผิดเนาะแล้วก็เลยไปจ้างคนข้างนอกมา คิดว่าเราไม่เก่งออนไลน์ ก็เลยไปจ้าง outsource มา outsource แบบมาถ่ายวิดีโอให้มารีวิวรถให้จ้างอินฟลูเอนเซอร์มาก็แล้วจ้างบริษัทที่ทำแบบการตลาดรถมือสองก็แล้วใช่ไหมคะแต่เขาบริษัทการตลาดส่วนใหญ่อะเขาจะทำการตลาดให้หลาย ๆ คน ที่ไม่ได้เจาะในเกมธุรกิจรถยนต์อย่างเดียวค่ะเขาก็เลยจะไม่รู้จุดแข็ง รู้จุดยืน แล้วก็ไม่รู้จุดเด่นของเรา คือจริง ๆ ที่ครูจูเน่ consult 2 วันเนี่ย เพราะว่าเราคุยให้เคลียร์ให้ขาดเลยว่า คุณชอบอะไร แล้วจุดเด่นของธุรกิจของคุณคืออะไร แล้วกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าของคุณคืออะไร คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจกลุ่มเป้าหมายของตัวเองนะคะ ยิ่งแบบพี่ๆในวงการลูกศิษย์ของจูนในวงการธุรกิจรถยนต์เนี่ย ไม่เข้าใจกลุ่มเป้าหมายคิดว่าแบบใครๆก็ซื้อได้อะเด็กวัยรุ่นก็ซื้อได้ มันอันนั้นมันส่วนน้อย กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือ 80%น่ะของฐานลูกค้าเราของคือใครอันนั้นน่ะเราโฟกัสไปที่อันนั้น แต่ที่เหลือคือแค่หลุดๆมาอย่างแบบมีเด็กวัยรุ่นซื้อบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบประสบความสำเร็จในการเกมธุรกิจใช่ไหมคะแต่ 80%ที่ซื้อของเราเป็นใครเราต้องโฟกัสจุดนั้น แล้วก็เจาะใจนะคะเขียนข้อความทุกอย่างทำภาพทุกอย่างให้ touch ให้เชื่อถือและให้ถึงกลุ่มนั้นเท่านั้นก็คือการวาง branding ตัวเองอันนี้สำคัญมากโอ้โห get ไหมเอ่ย get เนาะ เดี๋ยวขอจิบน้ำก่อนนะคะ ขอจิบน้ำก่อน มีคนพิมพ์มาถามว่า private coaching private coaching สอนอะไรบ้างนะคะนี่มีคนพิมพ์มาถามว่า private coaching สอนอะไรบ้าง คือสอนให้ครบหมด private consult coaching อันนี้เหมาะสำหรับธุรกิจรถยนต์นะคะ โดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโชว์รูม เต็นท์หรือว่าองค์กรนะคะ เจ้าของธุรกิจรถยุโรปมือสองรถญี่ปุ่นด้วยก็ได้ คือเดินเกมเดียวกันนะคะ เราไปสอนถึงสถานที่มีทีมงานสอนตั้งแต่ถ่ายรูปรถ ถ่ายรูปรถยังไงให้สวยแพงเจาะจุดเด่น เพราะว่าสอนโดยอาจารย์ที่อยู่ในวงการรถยนต์นะคะ เป็นทีมงานของครูจูเน่อาจารย์ที่อยู่ในวงการรถยนต์กว่า 10 ปี เฉพาะคอร์สสอนถ่ายรูปปกติก็ 9,900 สอนจากศูนย์สู่ basic แบบจับมือทำเลย ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบมีน้องพนักงานประจำหน้าร้านหรือประจำเต็นท์ประจำโชว์รูมอยู่แล้วที่เป็นคนถ่ายรูปประจำที่มีกล้องแล้วคุณไม่รู้จุดเด่นของกล้องนะคะใช้กล้องไม่เป็นถ่ายให้แพงไม่เป็นสอนการแต่งรูปโดยใช้โปรแกรมนะคะใช้โปรแกรมนะคะ Lightroom นะคะโดย1นาทีนะคะมันไม่ได้ยากคือรถ1คันอะถ่ายรูปประมาณ10นาทีแต่ง1นาทีเองถ้าเกิดใครได้รู้ trick แล้วก็ได้เรียนกับครูจูเน่เนี่ยโคตรคุ้มบอกเลยว่าคุ้มมากๆเพราะว่าถ้าเราแบบไม่รู้จุดเด่นของรถคือถ้าคนที่ถ่ายรูปสวยค่ะ ในวงการอื่นถ้าไม่ใช่วงการรถเขาก็จะไม่รู้จุดเด่นของรถว่าเราจะใช้จุดยืนของรุ่นเนี่ยของแบบจุดเด่นของรุ่นเนี่ยสมมติขาย Porsche อย่างเงี้ยจุดเด่นที่เราจะดึงเพื่อเอาไว้ดึงลูกค้าถ่ายยังไงอย่างเงี้ยโหถ้าไม่ได้อยู่ในวงการรถก็จะถ่ายไม่เป็นใช่ไหมคะอันนี้สอนจับมือทำยันถ่ายรูปสอนทำโปรแกรม live stream แบบนี้นะคะอันนี้เป็นความลับสุดยอดของเบอร์ top ของวงการการทำ live stream โดยใช้โปรแกรมที่ไม่ได้ไลฟ์สดจริงๆนะคะตั้งค่าเป็นไลฟ์ rerun ได้เราอัดวิดีโอสต็อกคลิปวิดีโอไว้สมมติว่ามีรถเข้ามาใหม่10คันใช่ไหมเราว่างเราถ่ายทีเดียวเลยก็ได้วันเดียว10คันแล้วเราสต็อกคลิปไว้แล้วเอามาตั้งเวลาเป็นไลฟ์สดนะคะไลฟ์ rerun คันไหนขายได้แล้วก็ไม่ต้อง rerun แล้วใช่ไหมพอมีคันใหม่เข้ามาก็เอามา rerun ได้อีกโอ้โหมันเนี่ยเป็นเครื่องผลิตเงินที่แบบเป็นความลับวงในของเบอร์ top ของวงการการตลาดรถยนต์เท่านั้นที่รู้นะคะ ด้วยประสบการณ์ในการรถยนต์ของครูจูเน่กว่า 9 ปีนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจรถยุโรปนะคะ รถซุปเปอร์คาร์ รถนำเข้าเนี่ยครูจูเน่จะถึงกลุ่มลูกค้านะคะที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย การวางแบรนด์ตัวเองให้พรีเมียมเนอะ แล้วก็ skill การขาย สอนทักษะการปิดการขาย ถ้าเกิดใครมีน้องพนักงานในบริษัทในองค์กรอยู่แล้วนะคะ เรามีทีมงานไป train ให้ถึงที่เลยด้วยแบบทักษะการเปิดใจ การโน้มน้าวลูกค้า การขายไม่ใช่การยัดเยียดสินค้านะคะ การ train ทีมงานให้ลูกค้าพร้อมซื้อรักพนักงานในบริษัทของเรานะคะ เปิดใจแล้วก็ซื้อกับเราโดยไม่ต้องต่อรอง โดยไม่ต้องยัดเยียดนะคะ ภาพลักษณ์ของแบรนด์ธุรกิจอันเนี้ย การแต่งตัวพนักงานบุคลิกของพนักงานอะไรอย่างเงี้ย เรา train ให้หมดอันเนี้ยคอร์สเนี่ยคุ้มมาก สอนสดจับมือทำ2วันเนาะจาก 159,000 อันนี้ราคาพิเศษเฉพาะคนที่ชมคลิปนี้นะคะ ชมไลฟ์นี้ 79,900 เท่านั้น อันเนี้ยคุ้มมากเฉพาะคอร์สไลฟ์สดก็ 19,900 แล้ว คอร์สสอนถ่ายรูปพื้นฐานจากศูนย์สู่มือโปรโดยใช้กล้องแบบมือโปรนะคะ แถมแต่งรูปให้ด้วยนะคะ แบบมือโปรก็ 9,900 แล้วค่ะ โอ้โห อันนี้ยิ่งกว่าคุ้ม คอร์สปิดการขายอีก 9,900 เหมือนอันเนี้ยคุณรวมไปเลย 2 วันประหยัดเวลาไป 2 ปี เกิน 2 ปีด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนทำการตลาดทำขายรถยนต์อยู่ในวงการรถยนต์มา 10 ปี ถ้าไม่ได้รู้เทคนิคคีย์แพงคีย์ลัดจากคนสำเร็จด้านการตลาดในวงการรถยนต์จริงๆ ก็จะไม่รู้เทคนิคนี้นะคะ การทำการตลาดในวงการรถยนต์ไม่ใช่คุณแค่ถ่ายรูปรถแล้วโพสต์ขายนะคะ ไม่ใช่แค่รูปสวยอย่างเดียว มีแต่คนบอกว่าถ่ายรูปสวยใครๆก็ถ่ายได้ มีกล้องมือโปรใครๆก็ถ่ายได้ จริงๆแล้วมันการเจาะกลยุทธ์ การเจาะเกมธุรกิจ ดึงจุดเด่นจุดแตกต่างของคุณให้ลูกค้าทัชให้ลูกค้าเชื่อใจต่างหากนะคะ ทักษะการ talk ค่ะ skill การคุยกับลูกค้า ขายแบบไม่ขาย แล้วก็ใช้เครื่องมือออนไลน์เป็นเครื่องผลิตเงิน ทุกคลิป ทุกไลฟ์สด ทุกโพสต์ขาย ทุกคำขายนะคะ ที่ทำเป็นเครื่องผลิตเงินให้กับคุณ ไม่จำเป็นต้องมีพนักงานเยอะ หรือว่าสต็อกรถเยอะนะคะ เราเน้นสต็อกไวกำไรนะคะ เราเน้นกำไร เราอย่าไปเน้นแค่